สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิปความรักของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง รับแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ผู้อ่านขออนุญาตเปิดไพ่ดูพลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ พลังงานตัวตนของคุณเป็นเช่นไร Ace of Wands King of Cups The Hangman Nine of Cups The Lover The Hierophant Ace of Pentacles Six of Pentacles The Tower แล้วก็ Page of Wands นะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำที่ผ่านมาเหมือนคุณ ได้พบเจอใครคนใดคนหนึ่ง ไม่คุณก็เขา เหมือนมีความรักที่ร้อนแรง เหมือนเจอกันแล้ว คนที่ใช่ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณ เป็นคนดูดี มองแล้ว ชอบกัน ปฏิสัมพันธ์กัน รักกันในเวลาที่รวดเร็ว ค่อนข้างรวดเร็ว แต่ว่า ความสัมพันธ์เนี้ย เป็นไปได้มาว่าอาจจะเป็นรักเพศเดียวกัน มันเป็นความรักที่ลุ่มหลง มันเจอกันแล้วรักกันในเวลาที่รวดเร็ว คุณคิดว่าคนคนนี้ เป็นคนที่คุณเหมือนอาจจะเคยขอพรไว้ว่าขอให้พบเจอคนคนนี้ ขอให้พบเจอคนแบบนี้ ถ้าคนที่ใช่ก็ขอให้เข้ามา ขอให้คุณได้พบเจอเขา แต่พอ ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่คุณทุ่มเทให้กับคนคนนี้มาก คุณอาจจะเป็นคน support เขา ช่วยเหลือเขา ทำทุกอย่าง แต่ ความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่ามัน เหมือนสิ่งที่คุณทำให้อะ เขากลับมองไม่เห็นคุณค่า แบ่งความรักให้คนอื่น แบ่งความรู้สึกดีๆให้คนอื่น มองคนอื่นดีกว่าคุณ แอบ มีความสัมพันธ์ แอบมีใจ ให้ กับคนอื่น สิ่งที่คุณ แต่คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้เขา แต่เขากลับมอง กลับทำ ตรงกันข้าม ความสัมพันธ์เนี้ย มันก็เลยต้องจบลง คุณคิดว่ามันบางคนบางท่านอาจจะจบลงไปแล้ว บางคนบางท่านมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ อยากจะจบความสัมพันธ์ ทำเพื่อเขาแค่ไหน ให้เขามากแค่ไหน แต่เขากลับแบ่งใจให้คนอื่น คุณไม่อยากไปต่อ อยากมองหาสิ่งที่ดีกว่า บางคนบางท่านมีคนมาขอโอกาสอยากมาเริ่ม ขอเริ่มต้นกับคุณ ขอโอกาสกับคุณนะคะ บางคนบางท่านมีคนใหม่ หรือคนเก่าคนที่คุณจบไปแล้วเนี่ย อยากกลับมาขอโอกาส คุณ อยู่ในความรู้สึกที่ว่า คิดมาก ในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกเสียใจ คุณคิดว่า คุณทุ่มเทให้มากมาย แต่ สิ่งที่ได้รับมามีแต่ความโกหกหลอกลวง แต่คุณก็ อยากมองหา อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมองหาสิ่งใหม่ๆ และมีคนใหม่ๆมาขอโอกาสคุณด้วยนะคะ ผู้อ่านขอดูพลังงาน เขาคนนั้นของคุณของชาวธาตุน้ำ เขาคนนั้นเป็นใครคะ เขาคนนั้นของคุณของชาวธาตุน้ำ ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรคะ Knight of Pentacles Ace of Pentacles Page of Wands The Sun และก็ High Priestess มีคนมาขอโอกาสกับคุณอยากมาสานสัมพันธ์ขอ ให้คุณ เป็นคนที่ใช่อยากจะมาร่วม สร้างอนาคตไปกับคุณ มองการไกล สร้างอนาคตให้มันสุขสมบูรณ์ แต่ก็ เขาคนนี้ระวังเขาคนนี้ไว้ให้ดีว่า เขามีคนของเขาอยู่หรือเปล่า เขายังไม่จบ จากคนของเขาหรือเปล่า หรือ เขาอาจจะรักคุณชอบคุณอยากเริ่มต้นกับคุณอยากสร้างอนาคตกับคุณ แต่ว่ามันเหมือนยังมีพันธะ หรือเขาคนเนี้ยยังมีพันธะยังมีอะไรที่ปิดบังคุณอยู่อยู่หรือเปล่า บางทีอาจจะยังไม่ได้หย่ากัน อย่างเป็นทางการอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขามองคุณอยากให้คุณน่ะอยากสร้างอนาคตร่วมกับคุณมองคุณเป็นเดอะซันมองคุณคือคนที่ จะทำให้ชีวิตเขามีแต่ความสุข อยู่กับคุณมองคุณ ยังไงคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขาอะผู้อ่านขอดูเอาคำคุณกับเขานะคะ คุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคะ อนาคตจะเป็นอย่างไร Page of Cups Ace of Cups Nine of Swords และก็ Two of Wands นะคะ เอาคำคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังอยากให้อีกฝ่ายเป็นคนที่ใช่อยากสานสัมพันธ์กันต่อไปให้มันเป็นความรักมันเป็นครอบครัว แต่ความรักเนี้ยมันยังมีอุปสรรค มันยังมีเรื่องราว ที่จะทำให้คุณและเขามีความเจ็บปวดเสียใจ มีบาดแผลลึก เหมือนต่าง อาจจะมีต่าง ฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขา ที่ยังมีเรื่องราวของความเจ็บปวดเสียใจ ที่มันลืมไม่ได้ มันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่คุณยังรอเขา อาจจะมีความขัดแย้งอุปสรรค แต่คุณยังรอเขายังมีความหวัง ว่าคุณกับเขา หรือเขาเขารอคุณมีความหวังว่าคุณกับเขาอ่ะจะได้มาเป็นครอบครัว ความรักนี้มันยังมีอุปสรรคอยู่ ใจมันยังรัก มันมีความรู้สึกดีๆ แต่อุปสรรคมันยังมีอยู่ คุณยังรอ คุณยังหวังว่าสักวันหนึ่ง มันจะผ่านเรื่องราว ผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ และคุณกับเขาก็จะสร้างครอบครัวให้มันเป็นให้สมบูรณ์แบบ แต่อุปสรรคมันยังมีอยู่ คุณต้องฝ่าฟันกันก่อนนะคะ Oracle Card อยากแนะนำอะไรคุณคะ ชาวธาตุน้ำบางที เขาอาจจะยังให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนของเขาอยู่อาจจะหย่ากัน หรืออาจจะยังไม่หย่ากัน ก็เลยยังให้ความชัดเจนกับคุณยังไม่ได้เต็มที่ เหมือนคุณและเขายังรอ ยังรอที่จะสามารถชัดเจนกันเต็มที่ สามารถมาชัดเจนกับคุณได้ อะไรประมาณนี้นะคะ Oracle Card อยากแนะนำอะไรคุณคะ Strength Clarity คุณจงเข้มแข็งนะคะ Oracle Card บอกให้คุณเข้มแข็งและฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไป รอจังหวะ รอเวลา ถ้าคุณรักกันมากพอ เรื่องร้ายๆ สิ่งไม่ดี จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ แค่คุณเข้มแข็งอยู่ในที่ที่ของคุณ มั่นใจ ถ้าคุณรักกันมากพอ หรือถ้าเขารักคุณมากพอ เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณ แต่คุณจงอยู่ในที่ของคุณ คุณจะไม่เป็นไร คุณจะได้รับการปกป้อง อยู่ในแบบของคุณสดสวยดูดี หล่อรวย อยู่ในที่ที่ของคุณ นะคะ คุณจนจงเข้มแข็ง และอดทน และสิ่งดีๆจะเกิดกับคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุน้ำทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ